สวัสดีก่อน สวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องแนวดีพรมประศรี วันนี้เราพาน้องหยกนะครับมาสมัครนะครับเป็นนักศึกษาใหม่นะครับนี่ นะครับมาที่ม.กรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน วันนี้วันที่เจ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันที่น้องหยก มาสมัครนะครับสมัครเรียนเข้าตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนกัน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือม.กรุงเทพนะครับ อ่ะไปตรงที่เข้ายื่นใบสมัครใหม่นะครับ วันนี้ ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนล นะครับถือว่าได้มาช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยน้องหยก แล้วก็พ่อเขานะครับสมบูรณ์พุทธวันนะครับเพื่อ นำลูกมาสมัครในการเรียน สายนิเทศศาสตร์ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ โอเคก่อนนะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับของชั้นสองนะครับของม.กรุงเทพ ตอนนี้กำลัง น้องหยกกำลังเข้าไปยื่น ยื่นเอกสารเพื่อจะสมัครเรียนนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆของถนนวิภาวดีรังสิต ขาออก ม.กรุงเทพ ด้านล่างก็จะเป็นถนนต้นไม้ค่อนข้างสวยงาม คนก็ค่อนข้างมานั่งรอสมัครกันค่อนข้างเยอะ ศูนย์รับสมัคร และบริการข้อมูล อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเสร็จภารกิจหนึ่งขั้นตอนในการรับสมัคร เดี๋ยวน้องหยกอธิบายได้ว่าเราสมัครเรียนเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เราจะเปิดเรียนวันที่สิบ
วันที่สิบสาม
สิบสาม
ใช่
ตอนนี้ลำดับต่อไปเราจะต้องไปหาห้องพัก
ใช
ใช่ไหม
่
ห้องพักพอ ส่ง ถึงห้องพักเสร็จเอาของขึ้นห้องเสร็จ พ่อกับลุงก็จะกลับหนูก็ต้องอยู่คนเดียวจนถึงวันที่สิบสามแล้วก็ไปเรียนตามปกติ
ใช่
แล้วรู้ไหมว่าค่าห้องเท่าไหร่
ค่าห้องเข้าไปของพีพีก็ประมาณหมื่นสองกว่า
ต่อเดือนต่อปี
ๆอันนี้ค่าเข้าแรก มันเหมือนมีค่าข้อค่าหอแล้วก็ค่าประกันแปดพัน
อ๋อ อ่า อ่า
หอสี่พันแล้วมีค่าสแกนนิ้วอีก
อ่า
ห้าสิบบาท
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปที่อะไรนะ
พี พี House
พี พี House อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ เอารถออกไปนะครับโดยใช้รถ วิ่งไปที่ พี พี House เลยนะครับ อันนี้คือบริเวณม.กรุงเทพนะครับ บริเวณม.กรุงเทพ เราจะไปที่รถเรานะครับ เราจะไปที่รถเรารถเราจอดอยู่โน่นนะครับ แล้วเราก็จะออก ครับ นี่คือบริเวณลานจอดรถของ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ แถวรังสิต นะครับ ก่อนจะถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ เราก็ยูเทิร์นกลับมาก่อนสายขาออก พหลโยธินนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราดูการเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวจับ จี พี เอส ไป รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ที่เขาค้อเรา ไม่มีแดดเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ขึ้นรถกัน อ่าวันนี้ช่วงกินข้าวนะครับ รอเขาทำความสะอาดห้องน้องหยก เพื่อจะขนของน้องหยกขึ้น แล้วก็ให้น้องหยก ซึ่งตั้งอกตั้งใจมาเรียน วันนี้ภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลเรามาส่ง นะครับ ก็ช่วยเหลือในการส่งทาง ทีนี้ดูแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็เลยจะช่วย ช่วยน้องหยกไปสักพันหนึ่งนะครับ ไว้ครองชีพ ในการอยู่เรียนศึกษาหาความรู้เพื่อ จะสร้างงานในอนาคตให้ตัวเองให้ครอบครัวให้แม่ให้พ่อ ได้มีความหวังก็อยากให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ใช้แบบประหยัดที่สุดนั่นแหละนะพ่อก็ทำงานอยู่บ้านก็พยายามส่งให้ลูก อ่าวันนี้ลุงมอบให้น้องหยก ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือกัน นะครับในการศึกษา มาศึกษาที่ม.กรุงเทพก็มาส่ง อ้าวโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันขนของขึ้นที่ห้อง แล้วก็ดูห้องกันเสร็จสับเราก็จะกลับบ้านนะครับหยกก็จะอยู่คนเดียว อ้าวเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องนะครับ เดี๋ยวจบคลิปที่ห้องครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ห้องนะครับ ดูว่าห้องสภาพห้องเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะขึ้นลิฟต์ ขึ้นบันไดชั้นอะไรเอ่ย ชั้นไหนบุ
สี่
ชั้นที่สี่ เราเดินขึ้นบันไดเราไม่ขึ้นลิฟต์ <laughs> ออกออกกำลังกาย
เราขาแข็ง
ชั้นที่สามละ ดูว่าอาการจะหอบไหม ถ้าหอบนี่แสดงว่าอายุเยอะละ <laughs> คนบนเขามาขึ้นตึก อ่านี่คือห้องชั้นที่สี่นะครับ ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่
ห้องสี่หนึ่งสี่
ห้อง ห้อง สี่หนึ่งสี่
ห้องสี่หนึ่งสี่
อ่า อ่านี่คือสภาพในห้อง นี่คือสภาพในห้องนะครับ เป็นห้องแอร์ มีห้องน้ำ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่อยู่นอก นะครับ ก็ซิงค์ล้างจาน อันนี้ก็เป็นลานข้างนอกนะครับนอกตึก ลานนอกตึก ลานนอกตึก นะครับอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น ห้องเช่าเหมือนกันนะครับ นี่คือด้านนอกลมพัดเข้ามาพอดี นี่ก็ราวตากผ้านะครับในห้องก็เตียง เตียงคู่
นอนคนเดียว
อืม หยกก็นอนนี่ นี่ก็ตั้งใจเรียนนะครับ อ่ะบุญมาจับกล้องให้หน่อยเดี๋ยวปิดกล้องแล้ว
เข้า
จับมือขวาเดียว จับแบบนี้ ได้ได้ได้ ย่างมันดังเออ เออ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับแล้วก็ช่องแนวดีพรมประศรีอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe ถูกใจให้กับช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็จบภารกิจในการมาส่งน้องหยกนะครับ ลูกของสมบูรณ์พุทธวันหมู่ที่สิบบ้านใหม่พัฒนาในการที่จะมาเรียน ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับวันนี้เราก็ เสร็จภารกิจเราก็จะเดินทางกลับนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ